ตัวนี้เป็นตัวเครื่องฉีดน้ำสำหรับล้างแอร์ตัวเล็กกระทัดรัดเสียงเงียบไม่ดังเหมือนพวกเครื่องฉีดน้ำแรงดันสูงทั่วไป ตัวนี้เหมาะใครล้างพวกแอร์บ้านคอนโดอพาร์ตเมนต์ที่แบบว่าไม่ต้องการเสียงดังมากเกิน
อยากรู้อะว่าดังแค่ไหน
เข้าได้เลย เสียงเบามาก
อันนี้เสียงปกติเนาะ
ใช่ ใช่ที่สามารถปรับแรงดันได้ซึ่งตัวนี้สายมันก็ยาว
โอ้
5 เมตร ในชุดก็จะมีประมาณนี้สายดูดน้ำกับสายต่อกับตัวด้ามปืน แล้วก็มีกระเป๋าให้ไปเลยหนึ่งใบ
สังเกตว่าตามคอนโดหรือว่าหมู่บ้านจัดสรรอะไรพวกเนี้ยเขาจะไม่ค่อยให้ทำเสียงดังวันเสาร์อาทิตย์บางทีช่างแอร์ก็อาจจะทำงานไม่ได้เพราะว่าโดนข้างบ้านร้องเรียนอะไรพวกเนี้ย
ใช่ครับ
เพราะฉะนั้นไอ้พวกเนี้ยก็อาจจะตอบโจทย์แต่ว่าอาจจะทำงานคราบหนักไม่ได้เนาะตอนนี้มันกี่บาร์นะพี่
ใช่ 7 ถึง 10 บาร์ครับ
7 ถึง 10 บาร์ก็อาจจะแบบล้างพวกคราบที่มันไม่ได้เยอะมาก
ใช่ แต่ถ้านี้เบาเกินนะครับมีอีกรุ่นหนึ่งนินจาที่ร้านก็มีขาย
อืม
อันนี้เป็นอีกรุ่นหนึ่งที่ว่าแรงขึ้น
เมื่อกี้อันที่บานอยู่นะ
10 ถึง 20 บาร์ตัวสายอันนี้มันยาว 7 เมตร ถ้าอยากได้ยาวขึ้นลูกค้าสามารถซื้อมาต่อได้
เมื่อตอนไปเล่นกับ
ส่วนตัวปืนพวกนี้ครับตรงปลายเขาจะมีเป็นหัวแบบนี้เหมือนกัน
ขออนุญาตเดินป้ายมาก่อนแล้วกัน ใช่
เพื่อเข้าที่แคบได้ง่าย
ก็คือ
และเป็นหัวแบบต่อเร็วเขาถอดออกไปใช้อุปกรณ์อื่นมาเสียบได้หมดเหมือนกัน
พอชนไปแล้วก็ปิด
รุ่นนี้ก็ยังเสียงเบาอยู่ไหมฮะ
เสียงจะดังขึ้นมาครับแต่ไม่ได้ดังมากเท่าไหร่ จริงๆมันได้ถึง 35 บาร์นะครับ ถ้าลูกค้ามีปืนยี่ห้ออื่นมาสวม
ที่มันเป็นแรงดันส่วน
ใช่ ก็สามารถเปลี่ยนได้